ฝากไปกดติดตามช่อง Easy Boy กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับต่ายน้อยหรรษาตอนที่ 59
ฮะอะไรวะเนี่ย
รองเท้าที่น่าสนใจจังเลย
ฮะทำไมมันมีสองคนวะ
ชื่มปู
เฮ้ยทำท่าเหมือนกันด้วย อะไรวะเนี่ย
ขัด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 รองเท้าให้สะอาดสวยแล้วโว้ย
โอ้โหชอบรองเท้าเหมือนกันเลย
รองเท้าสวยจริงๆ
จ๊ะ
ขอกอดหน่อยแล้วกันนะ
อะไร มาก่อนรองเท้ากูทำไมไป
โอ้ย เอ้ยรองเท้าสวยดีดินายตัวอะไรวะเนี่ย มาเกาะรองเท้าฉันทำไมไป
เอ้าเจ้าเป็ดโดนกินไปแล้ว อะไรวะเนี่ย
ย่างแครอทกินดีกว่า
ย่างแครอทกินเฮ้ยมาได้ไง
แครอทได้อร่อยดีนี่ขอหน่อยละกันเอาเห็ดไป
เอา
ไปละ
อะไรวะ
แครอทแซ่บๆยำยำยำ
หน่อยแน่
มึงมาดิเลยไปไหน
อะไร เฮ้ยแกมาสถานโลกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสั่นสะเทือนเฮ้ยอะไรเนี่ยคาเชฟคาเชฟ อะไรว่าจรวดใครในป่าวะขอให้หมอได้หรือเปล่า เฮ้ยตกใจแน่ๆเลยว้ายหายไปเร็วหายไปเร็ววะ
ถ้าจะเจอบ้างไฟพญานาคไอ้แดงขอทดลองหน่อยละกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าแดงเจ้าแดงว้า
นี่มันอะไรวะเนี่ย พระเจ้าเวิร์ม
รองเท้าคู่นี้มันก็น่าสนใจจังเลยนะ
โอ้โหลอยขึ้นฟ้าไปเลยฮะ โอ้เจ้าแดงก็อ่านเหมือนเดิม
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่60
ลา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 ให้ทำอาหารเหมือนเดิม
<laughs> แผนของฉันนี่มันสุดยอดไปเลยเอาข้างบนไม่ได้เราก็มุดข้างล่างไปเอามันได้สิ <laughs> นี่ค่อยๆขุดไปขุดไป <laughs> แม้ว่าจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปีกูก็ขุดไหนดูสิขุดขึ้นไปโผล่ขึ้นข้างบนแล้วก็เอากระเป๋ามันมา <laughs> นี่แหละแผนสุดยอดไปเลยขุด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  <laughs> ไหนดูสิฮัลโหล
ลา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 เฮ้ยใครไปแอบดูหำกูวะเนี่ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่มันต่ายเขียวดิวะไม่ใช่ต้องขุดไปอีกสักกิโลหนึ่งขุดไปเลย ขุดยากขุดเย็นเหลือเกินนะเนี่ยความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น ถึงแล้วในเวลาขุดขึ้นไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บอันไหนดูสิ นั่นมันอะไรวะนั่นอ่ะ
เอ้ยมาดูตูดกันทำไมอ่ะลาโบ
เฮ้ยตรงนี้ก็ยังไม่ใช่เหรอเนี่ยกูว่ากูขุดเลยแน่นอนตรงนี้แน่นอน มันต้องใช่แน่ๆเลยตรงเป๊ะจับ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 อ่ะ
รองเท้าคู่นี้น่าสนใจจังเลย
ในที่สุดก็หาเจอเอามานี่ ได้
มึงจะไปไหน
อะไร
มานี่เลย
เฮ้ยเกือบไม่ทันมันจะ
คิดว่าจะลงกูได้แล้วเฮ้ยมีหลายรูมันมีหลายรู
จับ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 
โถ่เว้ยนี่เลยเจอกูพลิกแผ่นดินหา
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมกูลอยฟ้าได้วะเนี่ย
คิดว่ามึงจะรอดยังงั้นเหรอมานี่มานี่มึงจะไปไหนฮะ
ชิบหายแล้วกู เขาไม่ได้ขโมยนะตัวเอง
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย